เดี๋ยวเรามาล้วงความรู้สึกลึกๆในใจของเขาในตอนนี้กันนะคะ ว่าวันนี้ตอนนี้เนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ เขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ ใบแรกนะคะ running ดูเหมือนกับตอนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะวิ่งหนีความรู้สึก นึกคิดที่มีต่อคุณหรือเปล่าคะ พยายามที่จะไม่ให้นึกถึงคิดถึง แต่ก็ วิ่งหนียังไงก็หนีไม่พ้นค่ะ เพราะความรู้สึกเนี่ยมันติดอยู่ในใจ ติดอยู่ในหัวเขาไปตลอดเวลาอยู่แล้วอะเขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้เลย นี่ไง เหมือนเขาได้ค้นพบถึงจิตวิญญาณของตัวเองอะว่า เขา คิดถึงคุณ เขาต้องการคุณมากแค่ไหนในตอนเนี้ย เหมือนเขาได้เรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจถึงหัวใจตัวเองแล้วนะคะว่าที่ผ่านมาต่อให้เขาจะมีทางเลือกตัวเลือกมากมายอ่ะก็ไม่มีใครที่จะติดอยู่ในหัวใจของเขา ได้นานเท่าคุณเลย และยิ่งในตอนนี้นะก็บอกได้เลยว่าเขารู้สึกถึงคุณมากและไพ่ของการ อยาก return อยากขอโทษก็มานะคะ เขาอยากขอโทษคุณ อยากให้คุณให้อภัย แล้วก็อยากจะกลับมา อยากที่จะให้ความรักครั้งนี้ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เขารับรู้ถึง จิตใจตัวเองเหมือนกับคนที่ได้ตื่นรู้หัวใจแล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ แล้วก็คุณนี่แหละคือคนที่เขารัก คุณนี่แหละคือคนที่เขาต้องการมากที่สุดนะคะ อยากจะขอโอกาสครั้งที่สองอยากจะแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาอะได้ค้นพบถึงความผิดพลาดในอดีต สิ่งที่เคยทำไว้กับคุณเยอะแยะมากมาย แล้วก็เหมือนกับ ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างว่าเขาพลาดสิ่งไหนไปบ้าง แล้วเขาก็จะพยายามปรับปรุงตัวเพื่อให้เป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับคุณเลยนะคะ อยากขอโอกาสครั้งที่สองเนี่ยไงคะ อยากแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้น แล้วมันเหมือนกับว่าเขาเองก็อยากจะปรับปรุงตัวให้เป็นคนที่ดีขึ้นอย่างที่บอกแล้วเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ยเขารู้สึกได้เลยว่าเขาลืมคุณไม่ได้อะ การที่ไม่มีคุณน่ะ มันก็ไม่ได้มีความสุขเลยอะ ชีวิตก็ยังมืดมนยัง หาทางไปไม่เจอ ต่อให้จะไปสานสัมพันธ์กับใครต่อใครมากมาย มีตัวเลือกทางเลือกมากมาย ก็ไม่มีใครที่จะให้ความรู้สึกแบบนี้ได้เท่ากับคุณเลยในตอนนี้นะคะ ไพ่ของการขอโอกาสขอเริ่มต้นใหม่เนี่ยมาถึง 2-3 ใบเลยนะ แล้วเขาก็มีความหลงใหลในตัวคุณมากอะเรียกได้ว่าตัวเขาเนี่ยเสพติดความเป็นคุณในทุกๆอย่างเลยนะคะ รูปรสกลิ่นเสียง แล้วก็การใช้ชีวิต มันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้จริงๆ อยากที่จะ กลับมาขอโอกาส อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอีกครั้งนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าต่อให้เขามีใครเนี่ยก็เหมือนกับ มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์อะซึ่งในตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็มีตัวเลือกทางเลือกมากมายเลยนะคะ เขาเองก็น่าจะไปลองสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆดูแล้วล่ะ แต่มันก็ไม่ได้ตรงใจ ไม่ได้มีความถูกใจ ไม่ได้มีความ หลงใหล หรือไม่ได้มีความรักอะ เพราะจากหน้าไพ่เนี้ยถึงแม้ว่าไพ่จะไม่ขึ้นถึงความรัก แต่มันก็เป็นขึ้นถึง ความปรารถนาที่จะมีคุณอยู่ข้างกายตลอดไปนะคะ ก็บ่งบอกได้เลยว่ามัน มากกว่าความรักอะ เขาต้องการมีคุณเป็นคู่ชีวิตเขาค่ะ นะคะ แล้วก็อยากที่จะให้คุณเนี่ยอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป เพราะว่าเขารู้สึกว่าต่อให้ไปหาใครต่อใครอะ จะสวยหล่องดงามแค่ไหน ก็คงจะไม่มีใครที่เขารู้สึกดีได้เท่าคุณแล้วล่ะ และถ้าหากว่าเขาเคยมีตัวเลือกมากมายในความสัมพันธ์นะคะ ในวันนี้หัวใจของเขาก็ตื่นรู้แล้วค่ะ แล้วเขาก็รับรู้ได้แล้วนะคะว่าหัวใจของเขาเนี่ยต้องการเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นในตอนนี้